AIS 3BB Fiber 3 ร่วมมือกันสู่อนาคตที่มากกว่าเพื่อคุณ มาแล้วค่ะ เซอร์ไพรส์สุขกับสิทธิพิเศษขั้นกว่า ต้อนรับลูกค้า 3BB และ AIS Fiber มีทั้งแลกคุ้ม แลกพอยต์ได้จุกๆ ทั้งกิน ดื่ม ช็อปกับ 7 ร้านดัง ไม่ว่าจะเป็น Auntie Anne's Black Canyon KFC Mr. Donut Max Jeans Yves Rocher และแว่นท็อปเจริญ คุ้มมาก แลกได้ไม่จำกัด ลูกค้า AIS Fiber แลก AIS Points ผ่าน My AIS ส่วนลูกค้า 3BB แลก Point ผ่าน 3BB Member App ดูเพลิน ดูฟรีเพลินๆ กับหลากหลายความบันเทิงจากช่องดัง ทั้ง iQIYI Monomax VIU VTV และ 3 Plus สูงสุด 300,000 สิทธิ์ต่อแอป ดูฟรีสูงสุด 15 วัน ลูกค้า AIS Fiber รับ VIP Code ผ่านเว็บไซต์ ในส่วนของลูกค้า 3BB รับ VIP Code ผ่าน 3BB Member App และบูสต์ฟรี ทั้งลูกค้า 3BB และ AIS Fiber อัพเน็ตเร็วแรงฟรี 30 วัน ความเร็วดาวน์โหลดอัปโหลดอยู่ที่ 1 กิก เรียกได้ว่าพิเศษสุดๆ เป็นการเซอร์ไพรส์สุขที่มากกว่าจริงๆ สำหรับลูกค้า AIS Fiber และ 3BB และแน่นอนว่าความน่าสนใจของ AIS 3BB Fiber 3 น้องใหม่อินเทอร์เน็ตบ้านยังไม่หมดเพียงเท่านี้ สามารถรอติดตามชมกันต่อได้ว่า AIS 3BB Fiber 3 มีอะไรอีกบ้างที่สามารถพาเราทุกคนไปสู่อนาคตที่มากกว่าที่เคยเป็นใน EP ต่อๆไปทางช่องของเราได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ